สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะสายบนครับผม พ่อขุนสายสี่ ครับว่าหันเพิ่นให้วิ่งบนสาม ครับเพิ่นก็ประกบคู่สามหกนำครับพี่น้องเนาะสามสองเพิ่นก็มัก ครับลงลาง แถมเลขฝันครับพี่น้องพอพอฝันแม่นครับครับพี่น้องเนาะ เลขฝันสองสามสองครับผม ครับ เลขฝันพอเขาลางได้ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะ สายบนอย่าเผลอครับผม วิ่งบนตัวเดียวสามหันครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อขุนสายสี่ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และกับอูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อขุนสายสี่สายบนกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อขุนสายสี่ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับพ่อ
งวดว่าหันเลขหกหาง เข่าทั้งบนทั้งล่างนะ
แม่นจะพ่อ สามสอง
กับสามหกสาม
สามหก ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ไปจับ ปกติปกติเลขหลักสิบสูตรเนี่ย สูตรที่ว่าคัดแล้วมันที่ออกมาอย่างเสีย มัน มันก็หลายงวดแล้วเนาะมันก็สิบยี่สิบงวด มันมีมันมีโดดโดดไปอยู่หลักหน่วยเนี่ย
ครับ
ที่มันออกไอ้แปดหกสามคือกัน
อืม
อันนั้นอันนั้นกระโดดไปอยู่ไปอยู่หลักหน่วยสาม
ครับ
แล้วมาออกห้าหกสามโดดไปอยู่หลักหน่วยอีกคือกัน
ครับผม
เออ แต่งวดนี้บ่คิดว่ามันจะโดดหรอกมันอยู่หลักอยู่หลักสิบของมันมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับพ่อ หลักสิบบน
เพราะ เพราะนี่ที่พ่อคัดออกมาสามตัวนี่พ่อคัดออกมาทั้งหมดหาสูตรเลยนะ
ครับผม
เอาหาสูตรมาคัดออกมาให้มันเหลือเลขอยู่ประมาณสามตัวหรือสี่ตัวประมาณเนี่ยบางงวดมันจะได้สี่ตัวบางงวดมันจะได้สามตัว
ครับ
อืมแต่บางงวดบางงวดมันก็จะได้หน่อยได้สองตัวก็มี
ครับผม
อืม เอา
นี่แหละครับ
เอาเอาเลยเนาะเลขวิ่ง
ครับพ่อ หลักสิบบน
วันนี้ บน วิ่งบน
วิ่งบน
วิ่งบนเจ็ด
เจ็ดครับผม
ล่องสี่
รองสี่
อ่า เอาอีก อันนี้วิ่งวิ่งคือกันเด้อนี่
ครับผม
วิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่าง
อ่าวิ่งบนล่างศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียวนะครับผม
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
งวดว่างหันงวดว่างหันมันได้สามมันมาทั้งบนทั้งล่างคือกัน
ครับผม
อันนี้อันนี้สูตรพ่อ มันมีแต่โดนแหละแต่พ่อบอกมาใส่มันคือเบิ่งมันมาเรื่อยๆเบิ่งมันที่ออกอหย่างมันออกบนออกล่างสลับกันอยู่เนี่ย
ครับมันไปบนไปล่างได้ครับผม
เออ เพราะเพราะงวดสมมุติว่างวดนี้งวดก่อนมันออกบนงวดนี้มันสิมาออกล่างเสียมันมันสิสลับกันบนล่างบนล่างบนล่างอย่างเงี้ย
ครับ
แต่แต่งวดว่างหันน่ะมันมาทั้งบนทั้งล่าง
แม่นจะพอผมก็เลยบอกยากมันจะไปใส่วันนี้ครับ
บัดนี้มันที่ไปใจบัดนี้
<laughs> อันนี้บนครับ
อืม มันมานำกันเนี่ย
แม่นจะบอกสามมาทั้งบนทั้งล่าง
บัดไอ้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 งวดไอ้ที่มันออกเก้าซี่ข้างล่างออกหยังหรอ
เก้าสี่
เออ
ห้าสี่ครับพ่อ
ข้างล่างออกหาซี่เนาะ
ครับ
มันก็ได้ซี่มันออกบนล่างคือกันนั่นน่ะ
โอ้
เราเรามางวดลงหันมันได้สามมันก็ออกบนล่างอีกเรางวดนี้มันสิไปใส่สันนี่เลยเนี่ย
โอ้
เนี่ยมันมาลักษณะอย่างที่เราเฮา เฮาเดาใจมันบ่ออกว่ามันสิขึ้นบนหรือมันสิลงล่างระหว่างศูนย์นี่แต่ว่ามีแน่นอน
ครับ
อ่า ผู้ใดวิ่งศูนย์นี่บนล่างนี่ได้เงิน บ่ฮู้ว่าสิออกไส
ครับผม
บ่ฮู้ว่าสิออกบนออกล่างแต่
<laughs> ครับ
จะค่อนข้างมั่นใจว่ามันสิหนีไปทางบนพุ่นหลายๆ
ทางบนเนาะพ่อเนาะ
คันมาบนนี่มันสิมาได้อยู่สองทางเด้
ครับผม
ศูนย์เนี่ย มันสิมาได้อยู่หลักสิบกับหลักร้อย
สิบกับร้อยเท่านั้นครับผม
แม่นถ้ามันมาบนนี่นี่มาสิบกับร้อยแต่คันไปลงล่างนี่บ่ฮู้คือกันว่ามันสิไปสิเบื่อหน่วย
ครับ
อืมแต่ว่าที่แน่ๆติดแน่นอน
ครับพ่อ
เออ บัดนี้เอาข้างบน
บน
สิบบน <coughs> พ่อที่ว่างรับเลยได้ต่อไปดีพ่อพ่อบ่จับเลขแบบนี้เลย
สิบบนพ่อเนาะว่างหลักเลย
สิบ งวดนี้ ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
มาหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัว
หลักหน่วย
หน่วยบน
หน่วยบนสี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า ครับผม
นี่
สี่ห้าเก้า
งวดหันมันสลับหลักกัน
ครับ
สามหกหกสาม บัดนี้เอาเอาจับสองตัว
สองตัว
อ่า เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
แปดห้า
แปดห้า
อ่ะ หกหาง
หกหางครับผม
จับแค่นี้พ่อบ่ต้องจับหลาย
ครับพ่อ
บัดนี้เอาจับ เอาพ่อที่จับสามตัวให้
ครับ
จับสามตัวนี่พ่อพ่อที่ว่างหลักร้อย ไอ้วิ่งบนล่างนี่พ่อที่จับมาไว้หลักร้อยเลย
ครับผม
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามหางเดี๋ยว เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์แปดห้า
ครับผม
แต่สมมุติว่ามันถ้าเกิดมันมาศูนย์ห้ามันสิเป็นอีหยังอ่ะ มันสิบ่เป็นศูนย์ศูนย์ห้าบ่
<laughs>
เอาทิ้งศูนย์ศูนย์ห้า พอจะหาง
ครับพ่อ
อ่า เอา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 สามตัวกันด้วยบัดนี้
ครับผม
สามตัวกันเอาศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
ถ้ามันถ้ามันสิมาลักษณะแบบนี้นะหวยออกวันอังคารเด้อระวังเด้อเลขเบิ้ลเด้
โอ้ครับพ่อ
วันแข็งหรือวันอังคารวันแข็ง อืม ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่ครับ
กันกันตัวนี้ไว้
ครับผม
ศูนย์ศูนย์ห้ากับศูนย์ศูนย์สี่แต่สมมติว่าเลขมันหนีแหกออกมาลักษณะลังสี่นะ
ครับ
พอเลขศูนย์มันขึ้นบนนี่วิ่งบนล่างเนี่ยถ้าเกินศูนย์ขึ้นบนปุ๊บนี่ มันสิออกลักษณะแบบนี้เลยบ่ศูนย์ศูนย์สี่กับศูนย์ศูนย์ห้า บ่ขนองสิ
อืม
บ่มีคนได้เงินเลย
ครับ เลขเล่นง่ายแต่ว่าบ่มีไผเล่นครับผม
เมียนเลข โอ้ยผู้ใดก็สิซื้อเนาะเลขจังซี่เนาะ
ครับ
บ่มีผู้ใดซื้อหรอก แต่ว่าโอกาสออกมันมีคือกัน เนี่ยที่พ่อจับเลขไว้นี่พ่อพ่อจับลักษณะเลขไว้ เลขเลขมันมันมากสิคือคือว่าง่ายๆหลักสิบนี่ศูนย์เจ็ดแปดนี่จังไหนก็ติดตัวหนึ่ง
ครับผม
อืม
ศูนย์เจ็ดแปด
ส่วนหลักหน่วยนี่มันมันบ่คือกันก็ก็หลักสิบเลยบ่บ่แม่นโลกเลขตัวเดียวกันซ้ำ
ครับ
มันคนละ เพราะฉะนั้นเลขสองแถวนี่เลขสองหลักนี่สิบกับหน่วยนี่มันต้องจับคู่กัน
ครับพ่อ
อืม จับคู่กันกันสมมติว่าศูนย์มันมาอีหลีเนี่ยข้างบนนะมันสิออกได้ศูนย์สี่ก็ศูนย์ห้า
อืม
แค่นั้น
ครับพ่อศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ถ้าเจ็ด ถ้าสมมุติว่าเจ็ดมานี่ มันสิออกเจ็ดสี่ก็เจ็ดห้า
ครับ
หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือกันตายไว้ก็คือเจ็ดเก้าแค่นั้นเอง
ครับผม
ถ้าสมมติว่าแปดแปดมานี่หวยออกแปดหาเลยตัวเดียว
ได้แต่แปดหาตัวเดียว
แม่นออกแปดหาตัวเดียว เลขมันสิออกลักษณะสี่
ครับ นี่แหละครับผม
พ่ออันนี้พ่อพ่อประยุกต์เอาเลยนะพ่อประยุกต์เอาสูตรสูตรหมู่เก่าที่มันถือ ถือโดนโดนถือหลายๆอ่ะ พ่อเอามาประยุกต์ประยุกต์แล้วคัดออกมา
อืม ครับ
อืมสมมติว่าเขา
ทำการบ้านหนักอยู่นะครับผม
เออเขาเคยคัดสูตรหนึ่งก็สูตรสองใส่กันนี่ เขาบอกคัดเหรอเขาไปคัดสูตรสูตรสูตรหนึ่งก็สูตรแปดจังสิ
ครับ
คือจับไขว้กันมึงมาเลขมันสิออกมาอย่างไหนลักษณะอื่นโอ้ก็เอาเรื่องเงื่อนเด้
ครับผม
บ่ได้ง่ายเด้
แม่นอยู่พ่อเนาะ
แม่นกลัวกลัวมันสิออกมาลักษณะไอ้เฮาจับเลข จับเลขติดนี่ โอ้ยาก แต่ว่าสูตรหลักสิบ ห้าสูตร ห้าสูตรนี่ถือถือว่าใส่ได้
ครับ
ติดตลอด บ่มีหลุด
ศูนย์เจ็ดแปด
แม่นศูนย์เจ็ดแปด จริงๆมันสิมีสามตัวหนึ่ง เจ้าพ่อบ่เอาก็ตัดทิ้ง
ครับ ศูนย์เจ็ดแปด
เอ๊ะปกติมันสิได้สี่ตัวเด้มันสิได้
ครับ
มันสิได้ศูนย์สามเจ็ดแปด แต่พ่อบ่เอาสามพ่อตัดสามทิ้งพ่อเอาเอาแต่ศูนย์เจ็ดแปด
ครับพ่อ
คือเลขสามมันบ่เด่นนะพ่อก็เลยตัดทิ้งไปเลยหลักสิบ
ครับ
ที่วันบ่มาหรอก มันมาอยู่ในนี่แหละศูนย์เจ็ดแปด
นี่เนาะพ่อเนาะ อยู่ในนี้แหละครับผม ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปดมาสิบหน่วยตัวหนึ่ง
ครับ
เราเรามันมันมา มันมาประจวบเหมาะกับ เลขวิ่งบนล่างศูนย์แหม
อืม มันติด ติดชนกัน
เออมัน มันมาคล้องมันมาคล้องจองกันน่ะ พอพอมันมาคล้องจองกัน บัดที่นี่เขาก็มาวิเคราะห์ว่าไอ้เลขศูนย์เนี่ย มันมีโอกาสมาได้ทั้งหลักร้อยทั้งหลักสิบ
ครับ
แต่หลักร้อยมันก็เด่นศูนย์วันนี้หลักสิบมันก็ติดศูนย์อย่างสี่นะ
ครับ
แต่ว่าหลักร้อยพ่อก็ ไม่มั่นใจหรอกว่ามันติดเป็นตัวไหนแต่ว่าพ่อจับเอาศูนย์ตัวเดียว อืม แต่มันก็มีหลายตัวอยู่มีสี่มีเก้าแต่ว่าบ่บ่ไปจับเอามัน
ศูนย์ ครับ
มันติหลายตัวโพด ก็เลยจับเอาศูนย์หลักร้อยตัวเดียว
นี่แหละครับผม
อืม
เลข เลขล่างมีบ่พ่อ
เลขล่างบ่โอ้ยเลขล่าง จับน้ำไหนกับพวกเขา
โอ้ เอาบนนี่แหละพ่อเนาะ เอาบนแต่ว่าก็
เลขล่าง
สิรอเลขฝันอยู่ดิพ่อ
เอาเลขล่างแถมให้ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้เอา
โอ้ครับผม
เอาวิ่งล่างหนึ่ง
ล่างหนึ่งครับผม
อืมเอามีเลขให้เล่นสองหางสองหนึ่งก็หกหนึ่งนี่
สองหนึ่งกับหกหนึ่ง
สองหนึ่งกับหกหนึ่ง
ครับ
เออแค่นั้นแหละ
ล่างเป็นวัฒนัดได้ครับผม
บอกบอกบ่ค่อยถนัดแล้วก็
ครับ
นี่มันผาดแน่ถือแน่แล้วแต่อารมณ์มันนะ
เอาบนนี่แหละพ่อเนาะ
แล้วข้างบนนี่
ขายหลักสิบนี่แหละครับผมศูนย์เจ็ดแปดประชันหลักสิบ
มัน มันมีสูตร มันมีสูตรวิเคราะห์หลายอยู่แต่ว่าเด่นไปที่เจ็ดเด้อ
ครับพ่อ
หลักสิบเด่นเจ็ด จะให้ถ้าให้พ่อมักนะเลขงวดนี้พ่อมักศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่
อ่ากับ กับศูนย์แปดห้า
ครับผม
อืมมักเลขสองหางนี่
ครับ ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์แปดห้า
เลขคนเลขคนละอย่างเลย
ครับพ่อแต่ว่าว่างศูนย์หลักร้อยอยู่
คนละแบบ นะ
ว่างศูนย์ไปหลักร้อยเนาะพ่อเนาะ
ว่างว่างศูนย์หลักร้อยแต่ว่า เลขวิ่งเด้อบอก เอฟ ซี บนเด้อวิ่งศูนย์บนล่างนี่ได้เงินเด้อ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพ่อสิให้คู่งวดแหละเลขวิ่งบนล่างนี่เลขตัวเดียว
วิ่งศูนย์ ครับพ่อ ได้ครับพ่อ
เลขตัวเดียวเลย
เอาจะคอยมาโค้งสุดท้ายเลขฝันอีกทีหนึ่งเด้อพ่อ
เลขวิ่ง เดี๋ยวไอ้มือไอ้ก้อนมือเลขออกมือนึงเดี๋ยวค่อยมาโค้งสุดท้ายเดี๋ยวพ่อ อาอาเพิ่นมาเข้าฝันอีกแต่ว่า
แม่นอยู่พ่อเนาะ
พ่อก็สังเกตมา ไอ้สองสามสองเดือนสองเดือนมาเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่า มัน เป็นมีมี
เป็นแบบเป็นหูมีเส้นเนาะพ่อเนาะ
เป็นเป็นหกส่งจังไหนบูตั้งตั้งแต่งวดเก้าเก้าสี่มาน่ะ
โอ้
ที่มันออกที่มันออกแต่เก้าสี่มันบ่
ครับผม
อันนั้นเพิ่นก็มาบอกว่า เลขมันที่ออกเก้าเก้าสี่ด้วยว่าซั่น
โอ้
โอ้มันก็ออก
แปดเก้าสี่แต้มเดียว
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ผ่านหน้าบ้านพ่อก็บอกเขาเสียวเด้ออยากได้เงินเก้าเก้าสี่ซั่นหรอก วันนี้งวดหลังก็มาฝันอีก
ครับ
ก็มันมันมาออกเลขรางสามสอง
แม่น งวดนี้รอก่อนครับ
แต่ แต่มือมือมือที่พ่อเฮ็ดเลขได้มือแรกเด้อ พ่อเขียนเลขศูนย์เจ็ดสี่นี่
ครับ
เสียง เสียงพอเสียงฝันว่าพ่อไปถอนเขียวออกสามเหลี่ยม
อืม
เขียวกกเลยเขียวโค่นน่ะ
ครับ
ให้หมองัดออกเลยสามเหลี่ยมหมอบอกเอาออกทั้งสามเหลี่ยมนะลุงอืม พ่อก็เลยสงสัยบอกไม่ บ่แม่นมันสิถือทั้งสามตัวบ่สันดี
โอ้ ศูนย์เจ็ดสี่
แต่ว่าพ่อก็บ่คือคนอื่นหรอกผู้คนอื่นเขาก็ฝันว่าเอาเขียวออกนี่มันบ่ดีเยอะเลย
ครับ มี
ไอ้พ่อบ่เกี่ยวเลย
ญาติที่เป็นเนียงไปเนาะพ่อเนาะคนตี
พ่อ
ครับ
บัดนี้บัดนี้ เสี่ยงสองเที่ยวดิศูนย์เจ็ดสี่นี่เสี่ยงสองเที่ยวเลย
โอ้
บัดนี้มามาฝันอีกคือยังฝันว่าไป มันฝันแบบ ล่างเลื่อนอ่ะ
ครับ
บ่บ่ คือบ่ให้เฮาชัดเจน พ่อก็เลยบอกว่าเราเมื่อไหร่สิชัดเจนให้ กับบ่เขากับบ่บ่มีปฏิกิริยาหยังนะ
ครับ
แล้วมือมือมือไหนพ่อเสี่ยงศูนย์แปดห้า เสี่ยงศูนย์แปดห้า
เป็นไงพ่อ
ฝัน เออฝันว่าไปเฮ็ดอีหยังบุไป อยู่บ้านบ้านเก่าพ่อบ้านบ้านเกิดอ่ะ
ครับ
บ้านเก่าพ่อพ่อเกิดอยู่โคราช
ครับพ่อ
อืมพ่อคนโคราชเด้ ฝันว่าไปบ้านเกิด
อันงวดนี้บ่พ่อ
วันนี้ล่ะ
จำบ้านเลขที่ได้บ่พ่อ
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่มันไอ ไอไอที่แรกนั่นมัน หมู่ที่ห้าห้าสิบสาม แต่พอพอหลังๆมาเขา หมู่บ้านมันหลายหมดแล้วมันเป็นตำบลน่ะ
ครับ
เป็นตำบลเขาแยกผู้ใหญ่บ้านออกสองสองสองหมู่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านสองคนกำนันคนหนึ่ง
ครับผม
ก็เลยมาเกิดเป็นไอ้ สี่สิบแปดหมู่ที่หนึ่ง
อืม
แต่ว่ามันบ่พอว่าบ่เกี่ยวกับบ้านเลขที่หรอก
<laughs> เดี๋ยวรอกันเนาะพ่อเนาะ
เออเกี่ยวกับ
ถ้าผู้เพิ่นนั่นเคยมาบอกอ่ะเพื่อเพิ่นมาบอกอีก
แต่ว่าแต่ว่าวันใดขาหมูขาหยังนี้เทิงเฮียนน่ะ
ครับ
เออ มันบ่แม่นเลขสิเขาอีกบ่งวดนี้คือว่าอยู่ว่า
เอาแต่ว่าก็มักอัน
ก็เขาก็ ให้เอฟ
มัก
ซี เพิ่นถือเลขสามตัวยังจังแบบบ่ต้องกลับสักเที่ยแน่ซั่นนี่
ครับผม
อืมจังว่านี้จังว่านี้คิดว่าอยู่มาเดี๋ยวใกล้ๆมื้อ หาเพิ่นมาซ้ำให้
ครับผม
อืม
เพิ่นมาซ้ำให้ครับพี่น้องเนาะว่าหันเพิ่นบอก ฝันได้สามสองเลยคนเพิ่นมาเขียนให้เลย
สองสองงวดติดเด้
ครับพ่อ
สองงวดติด
เก้าสี่อีก
ที่เขาเกิดจังๆที่ว่าลักลอยผิดจึงว่า
ครับ
เชื่อว่างวดว่าหันผลมาได้สามสองก็ต้องออกข้างล่างเหมือนนี้
ครับ
อืม
เอาล่อโค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะ ครับผม
อืมเอาของสุดท้ายมือวันที่ สามสิบเอ็ดเนาะ
ครับพ่อ
อืมสามเอ็ดสามเอ็ดไอ้สามสิบเอ็ดยามเช้าประมาณสักเก้าโมง
ได้ครับพ่อ
ไอ้กองมาเชียร์ก็โทรมาหาพ่อโลด
ได้ครับพ่อ
อืมมันสิได้ปล่อยให้เพิ่นวันที่สามสิบเอ็ด
ครับแต่เสาเลยเนาะพ่อเนาะ
มันจ่อโพด
คลิปแรกครับ
อืมมันจ่อโพด
เอา เข้ามาเชียร์กะสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผม
ขอบพระคุณพ่อขุนสายซีครับผมสำหรับแนวทาง เลขสามตัวแล้วก็ล่อเลขฝันครับพี่น้อง
ครับ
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 สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับพอฝันแม่นเด้อครับผมคำนวณกับแม่นครับพี่น้องเนาะว่าหันหกสามสามหก วิ่งสามบนตัวเดียวครับงวดนี้เพิ่นให้วิ่งเจ็ดรองสี่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่ามีสูตรหนึ่งที่เป็นเลขวิ่งบนล่างงวดนี้เพิ่นได้ศูนย์เด้อครับผมได้ศูนย์ครับ หลักสิบบนครับ ศูนย์เจ็ดแปดครับพี่น้องเนาะเน้นไปที่เจ็ด หลักหน่วยบนสี่ห้าเก้าครับผม สองตัวบนเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดห้าครับผมศูนย์สี่ศูนย์ห้าแปดห้า สามตัว ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์แปดห้า กันศูนย์ศูนย์ห้าและศูนย์ศูนย์สี่ พอเน้นศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็ศูนย์แปดห้าครับผมเพิ่นเอาไปเสี่ยงก็ดีแล้วครับผมศูนย์เจ็ดสี่นี่แต่ว่าไกลๆมือครับพี่น้องเนาะรอความฝันพอกับโค้งสุดท้าย แถมล่างวิ่งหนึ่ง สองหนึ่งและหกหนึ่งครับผมเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน ครับหนึ่งเมษายนหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ